สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ เป็นชื่อที่มีตำนานเล่าลือว่า เป็นผีที่ทำหน้าที่ปกป้องสมบัติหรือของมีค่าที่ถูกซ่อนไว้ โดยเฉพาะสมบัติของบรรพบุรุษที่ฝังไว้ในบ้านหรือที่ดินของตนเอง ความเชื่อเรื่องปู่โสมเฝ้าทรัพย์มีอยู่หลายรูปแบบ เช่น ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วแต่มีห่วง เชื่อกันว่าวิญญาณของเจ้าของสมบัติยังคงวนเวียนอยู่เพื่อปกป้องทรัพย์สินของตนเอง ไม่ให้ใครมาขโมย หรือนำไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง หรือผีที่ถูกกักขังเพื่อเฝ้าสมบัติ ในบางความเชื่อโบราณ จะมีการนำคนมาฝังทั้งเป็น พร้อมกับทรัพย์สินเพื่อทำหน้าที่ให้เป็นผู้เฝ้าทรัพย์ตลอดไป โดยวิญญาณจะคอยปกป้องไม่ให้ใครมายุ่งกับสมบัติ บางครั้งคำว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ก็ใช้เป็นคำเปรียบเปรยถึงคนที่ไม่ยอมใช้สมบัติที่ตนมีอยู่ หรือไม่ยอมให้ใครนำทรัพย์สินไปใช้ประโยชน์ จนทรัพย์สินนั้นไม่มีค่าอะไร ในปัจจุบันความเชื่อเรื่องปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ยังคงเป็นเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมา สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ท่านผู้ชมและผม นะครับ รวมทั้งผู้ที่จะมาเล่าประสบการณ์ นะฮะ อันเป็นประสบการณ์ตรงในค่ำคืนนี้นะครับก็ เราฟังกันเพื่อเป็นอุทาหรณ์ เป็นเครื่องเตือนใจ หรือเป็นคติธรรมนะครับก็ขึ้นอยู่กับ เราฟังเราคิดยังไงกับแง่มุม ในเรื่องราวที่เขามาถ่ายทอดประสบการณ์นะครับ เพราะว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็นนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับคุณทิตาภานะฮะหรือคุณบีนะฮะขออนุญาตเรียกคุณบีสั้นๆนะครับจะมาเล่าประสบการณ์ตรงนะครับที่ชื่อว่า
ค่ะ
มาตามนัด วันนี้จะนัดกับใครมานั้นเดี๋ยวเราไปฟังคุณทิตาภาเล่ากันแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ17ปีที่แล้ว
17 ปีที่แล้ว
17 ปีที่แล้วค่ะ
ครับเป็นไง
ก็ได้รู้จักเพื่อนอยู่คนหนึ่ง บ้านเขาอยู่ที่ ระยอง
ฮะ
ขอ ตำบลที่บอกได้ไหมคะ
ได้ฮะ
อยู่แถวบริเวณท่าเพค่ะ ท่าเพอยู่แถวท่าเพ
ครับ
ก็เพื่อนคนนี้ ชอบสังสรรค์นิสัยเขาจะเป็นคนนิสัยสังสรรค์ชอบปาร์ตี้
อ่า
ชอบปาร์ตี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วนางชื่อคนนี้ชื่อวนุช เอ่ยชื่อเลยละคณาว่าชื่อคนนี้ชื่อวนุช นางทำงานที่สุขุมวิทแถวสุขุมวิทแต่บ้านเกิดนางอยู่ที่ท่าเพ ทุกเดือนทุกเดือนของนางอ่ะ นางจะต้องกลับบ้านไปดูลูกชายเขา ไปดูลูกชายเขาเราไปโรงเรียนไปดูนิสัยดูอะไรเงี้ยดูแล เดินทางไปกลับทุกเดือนนะคะ
อืม
ค่ะแล้ววันนั้นก็รู้จักกันครั้งแรกก็เลยไปเที่ยวบ้านแกไปเที่ยวบ้านคนชื่อนุชเนี่ยค่ะ ก็ไปเที่ยวเสร็จก็ไปสังสรรค์ปาร์ตี้กันซื้ออาหารทะเลมาอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะบ้านขอเอ่ยก่อนว่าบ้านของเขาเนี่ยจะเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้น3ห้องนอน
อืม
เราก็นอนคนละห้องกันข้างบนมันมี2ห้องข้างล่างก็มีห้องหนึ่งตรงท้ายครัว ก็เลยแบ่งกันนอนบอกว่าห้องเนี้ยมึงไปนอนห้องนี้แล้วกันอีบีไปนอนห้องนี้เพราะว่าแม่ห้องแม่นั่นแหละแต่แม่ไม่ค่อยชอบนอนชั้น2แม่จะชอบนอนชั้นล่างก็บอกเราก็ไปนอน
อืม
เสร็จก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็มาเสร็จพอตกเย็นปุ๊บเราก็ไป ท่าเรือประมงกันนะคะไปซื้อของ
ครับ
ไปซื้อพวกปลาหมึกหอยกุ้งอะไรเงี้ยค่ะมา ทำกินกันตอนเย็นช่วงปาร์ตี้ตอนเย็นนะคะ
ฮะ
เราก็มานั่งทำกัน นั่งทำไปทำมาแม่เขาเดินจากไหนก็ไม่รู้ ก็เดินมาเสร็จก็มาหาคนชื่อนุชนะคะหาลูกเขาเขาบอก อีนุชมึงมาดูก็ มาพูดคุยกันนะคะคุยกับลูกแกแกก็บอกว่านุช วันเนี่ย มาดูไอ้กองบ่อยๆนะคือไอ้กองเนี่ยคือลูกชายของ คนชื่อนุชนะคะ
อ่า
แล้วเขาบอกว่ามาดูบ่อยๆนะอะไรเงี้ยแม่ก็ไม่ค่อยสบายอะไรเงี้ย เนี่ยมาดูบ่อยๆแม่ก็ไม่ค่อยสบายอ่อนๆแอดเดี๋ยวก็เข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลตอนนั้นเราก็นั่งแกะหอยอยู่ แกะหอยเพิ่งจะมาทำไอ้ล้างเปลือกหอยอะค่ะ
ครับ
จะล้างทรายออกแล้วก็นั่งไปนั่งมาเขาก็เล่าให้ฟังเนี่ยมาดูบ่อยๆดูมันบ่อยๆนะแม่ก็ไม่ค่อยจะไหวมึงจะส่งตังมาให้มึงก็หัดมาดูมันมั่งอะไรเงี้ยเผื่อแม่เป็นอะไรมา เผื่อแม่เป็นอะไรมามึงจะมาดูแลแม่ได้ ก็พูดเราก็พูดแค่นี้ เราก็พอจบวันนั้นมาเราสังสรรค์ปาร์ตี้เหมือนเดิมผู้ชมก็ไปนั่งพอทำเสร็จก็ไปนั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้านกัน พอเขาไปกินข้าวหน้าบ้านเสร็จแล้วก็ ขึ้นไปนอนกันแล้วก็กลับมาที่กรุงเทพ แล้วก็ไม่มีอะไรเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็เหตุการณ์ปกติหนูเขากลับมาจากที่ กรุงเทพหนูกลับมาจากที่ระยองเสร็จก็มาทำงาน อยู่บริษัทแห่งหนึ่งที่ในกรุงเทพ ก็ทำงานกลับบ้านทำงานกลับบ้าน พอประมาณ 4-5 วัน เพื่อน คนชื่อนุชเนี่ยค่ะโทรมาหาหนูบอกว่า แม่กูเสียแล้วนะ จัดงานแค่3 วัน วันที่3เผา เขาบอกหนูมาอย่างนี้ว่า3 วันสวดแค่3 วันแล้วก็เผาเลย บอกว่าแล้วก็ลาแล้วกัน3 วันไหนๆนี่ก็เป็นงานศพคราวนี้ ทางหนูจะไปลากับหัวหน้า หัวหน้าบอกลาไม่ได้นะเพราะคนลาเต็มแล้ว3 คน
อือฮึ
พอเสร็จทำไงดีวะ ก็เลยโทรไปบอกเพื่อนบอกนุชกูลาไม่ได้ว่ะ งั้นเดี๋ยววันไอ้นี่ เดี๋ยววันที่ เนี่ยเดี๋ยวครบวันเผาจริงอ่ะ
อือฮึ
ก่อนขอโทษนะคะ
ครับ
ก่อนหน้านั้นน่ะ หนูก็เลยเอ่ยปากแม่ไป แบบไม่คิดอะไรค่ะเขาบอกว่า กูเดี๋ยวกูเป็นอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมึงจะได้มาดูแลแม่อย่างใกล้ชิดบอกแม่แม่อย่าเป็นอะไรเลย เดี๋ยวถ้าวันงานวันจริงอ่ะ ถ้าแม่เป็นอะไรขึ้นมาเดี๋ยวหนูเรามาจริงอ่ะเดี๋ยวหนูมาลำหน้าศพให้ ค่ะพอลำหน้าศพให้ก็
เราพูดแบบเล่นๆนะเนาะ
เล่นๆนะคะว่าเดี๋ยวจะแต่งตัวให้สวยเลยแม่เดี๋ยวจะไปลำหน้าศพให้
พูดแบบไม่ได้คิดอะไร
ก็พูดไม่คิดอะไรค่ะก็หลังจากนั้นก็ 4-5 วันที่ผ่านมาก็ แม่ก็เสียเสร็จก็นุชก็มาโทรมาบอกว่า บอกนะ3 วัน3 วันแม่ตั้งศพ3 วันนะ แล้วก็3 วันแล้วก็เผาเลย มึงจะมาได้ไหมบอกอย่างนี้กูติดงานอยู่เนี่ยลาก็ไม่ได้3 วัน3ลาไป3 คนแล้ววันนั้นอะลาไป3 คนอย่างนี้แล้วกัน กูเอาเดี๋ยว100 วันแล้วกัน100 วันเดี๋ยวไปเผา
อือฮึ
วันร้อยวันสวดร้อยเขาเรียก100 วันอะไรนะคะ100 วัน ทำบุญ ทำบุญเดี๋ยวไป ลำหน้าเมรุให้ แล้วก็บอกแม่อย่างนี้เราก็สัญญาไว้เดี๋ยวจะไปรำหน้าเมรุให้เราก็ต้องไปรำงั้นก็รอ100 วันแล้วกันเดี๋ยวมึงทำบุญให้แม่แล้วกูแล้วก็ไปนี่เดี๋ยวไปรำหน้าศพหน้ารูปแทนศพแล้วกัน พอถึงไปเสร็จปุ๊บ เราก็ทำงานไปกลับไปกลับอ่ะแล้วพอถึง100 วันผ่านมา หนูก็ตามสัญญากับแม่ไปแล้วว่าจะไปรำหน้าศพให้หนูก็ไปรำตอนวันนั้นก็ทำบุญไปตอนเย็นไปถึง วันก่อนเราไปก่อนวัน100 วันนะคะไปถึงตอนเย็นเสร็จปุ๊บ เราก็ เตรียมชุดอะไรเสร็จปุ๊บก็ขึ้นไปแล้วก็ไปนอนพักนอนที่ห้องแม่ค่ะ
อืม
แล้วพอนอนห้องแม่ปุ๊บเราก็เปิดประตูเข้าไปในห้องแม่
ครับ
เห็นรูปแม่วางอยู่บนหัวเตียงอะค่ะ
อือฮึ
แล้วก็แล้วแม่สาธุนะคะเดี๋ยวหนูพรุ่งนี้หนูจะรำให้นะคะแม่อะไรเงี้ยก็บอกเขาไปว่าพรุ่งนี้จะรำให้ พอเสร็จตอนเช้าก็ทำบุญอะไรเสร็จเรียบร้อย ตอนเช้าทำบุญ100 วันให้แม่ไป แล้วเสร็จหนูก็ขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตัว แล้วเราก็เอารูปแม่จากบนหิ้งพระค่ะ หิ้งเขาเรียกหิ้งอะไรอะ หิ้งเหมือนเป็นเหมือนหิ้งพระค่ะแต่เอารูปแม่วางไว้อยู่หนูก็เลยเอาลงไปข้างล่างไปตั้งไว้หน้าบ้านหันทางทิศทางหน้าบ้านนะคะ
ครับ
แล้วหนูก็จุดธูปตรงหน้า บ้านนะคะ ขอทางให้แม่เข้ามาสู่ในบ้านนะคะเพื่อจะรำประกอบพิธีรำหน้าศพให้
อ่าฮะ
พอจุดธูปขอเจ้าที่เจ้าทาง ศาลพระภูมิเรียบร้อยเสร็จหนูก็จุดธูปดอกหนึ่งแล้วไปปักหน้าบ้าน ไอ้ปักหน้ากระถางธูปหน้าศพแม่ แล้วก็ เพื่อนๆก็เฮฮากันหน้าเนี่ย แฮงกันนะคะ
ครับ
แฮงกันเมื่อคืนแล้วก็เขาก็คุยกันปาร์ตี้อะไรกันเราก็โชว์อยู่หน้าบ้านไป หลังจากโชว์เสร็จ โชว์เพลงแรกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอโชว์เพลงที่สอง โชว์ทั้งหมด2เพลงอะค่ะ
ครับ
แล้วก็โชว์เพลงที่สองรำเพลงที่สอง พายุมาจากไหนไม่รู้อะค่ะแล้วไฟในบ้านอะ ปิดปิดดับดับปิดปิดดับดับปิดปิดดับ พ่อนอนอยู่หลังบ้านพ่อก็ต้องออกมา ดูว่าเป็นทำอะไรกันแต่พายุมันก็หมุนหมุนอยู่หน้าบ้านค่ะเพื่อนก็กระจายแตกคือกระจายไปคนละทิศคนละทาง ผมก็รำไปเสร็จโอ้ ของแม่คงมาเราก็ตั้งใจอยู่รำไปรำมาจะชะงักก็ชะงักก็ไม่ได้รำเราก็รำตั้งสมาธิรำไปรำมาพอเพลงจบ ก็บอกว่า โอ้ยขนลุก ก็เลยบอกแม่ก็เลยบอกว่าแม่หนูมารำให้แล้วนะ พอเสร็จพิธีเสร็จก็เราก็เอารูป จังหวะที่เอารูปอะค่ะ
ครับ
เราเอารูปหันหน้ามาทางออกไปข้างนอกค่ะรูปถือรูปที่อยู่แล้วขึ้นไปวางบนชั้นสอง
อ่า
ระหว่างอยู่ที่ชั้นสองอะค่ะ พลิกจะพลิกรูปแม่ค่ะจะขึ้นวางบนหิ้ง หนูเหลือบสายตามองเห็นในรูป เป็นแม่ยิ้ม จากคนปกติไม่ยิ้ม
อืม
ค่ะ
คือในรูปที่ถ่ายตอนแรกที่เรามาไม่ยิ้ม
ไม่ยิ้มแต่พอเราจะหันปุ๊บจะเอาขึ้นหิ้งสายตาที่อยู่ระหว่างแค่นี้ เห็นเป็นแม่ยิ้ม ฟันขาวสวยเรียงเลยค่ะ
อาจจะเป็นมุมเกาะเป็นมุมภาพป่ะเป็นมุม
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
อ๋ออ๋อภาพที่ถ่ายมาตอนแรกไม่มีฟัน
ไม่มีฟันคุบปากเลยค่ะ
คือไม่มียิงฟัน หน้านิ่งๆธรรมดา
หน้านิ่งๆธรรมดา
เออ
ถ่ายมาจากบัตรประชาชนนะคะ
อ่าอ่าอ่าโอ้โอ้
พอขึ้นไปเหลือบแค่นี้ ตะโกนเลยอีนุชแม่มึงยิ้มให้กูขอโทษนะคะที่ใช้คำหยาบ
อ่า ครับ
บอกอีนุชแม่มึงยิ้มให้กูเออกูรู้แล้ว
อืม
นี่แหละค่ะ
โอ้
เหตุการณ์นี้ค่ะ
คือไม่ได้เห็นนานใช่ไหมเห็นแวบเดียว
เห็นแป๊บเดียวค่ะ
เออมันเนาะถ่ายมาจาก คือภาพเดียวกับบัตรประชาชนนะก็ไม่ได้ยิ้มอยู่แล้วนะอืม
ถ่ายประชาชนใช่ค่ะ ไม่ได้ยิ้มค่ะ
ครับเหมือนดีใจนะที่เราจะ ส่งท่านขึ้น
ค่ะเหมือนแกดีใจอะค่ะว่ามารำให้แกแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
นี่คือ เรื่องหนึ่งที่เป็นประสบการณ์ ได้เห็นและชวนขนลุก
ใช่ค่ะ
ถึงจะเห็นนานไหมเอาจริงว่ากี่ประมาณกี่วิ
มันวืบอย่างเงี้ยค่ะวืบเห็นแค่เนี้ยเห็นช่วงเนี้ย ช่วงแกยิ้มอะ
อืม
ค่ะเอารูปมาปุ๊บอย่างเงี้ยจะขึ้นมาอย่างเงี้ยแกมันยิ้มให้แล้วคูบปากแล้วก็ ขึ้นหิ้ง
เราคิดไว้ก่อนหรือเปล่าว่าท่านจะยิ้มให้เราท่านคงดีใจ
เฮ้อไม่คิดเลยค่ะ
ไม่ใช่ตาฝาด
ไม่ใช่ตาฝาดค่ะ
เฮ้ยแต่ว่ารูปมันจะยิ้มได้ยังไง
ก็ใช่ค่ะหนูก็นี่แหละค่ะโปรดพิจารณาญาณในการรับชมเนี่ยค่ะ
นี่ก็คือเรื่องแรก
เรื่องแรกค่ะ
นะครับ มีแค่นี้เองเหรอ
มีอีกหลายเรื่องค่ะ
อ๋อมีหลายเรื่องแต่ว่าเรื่องนี้เรื่องแรกที่อันนี้เป็นเรื่องแรกที่เจอหรือเปล่าในชีวิต
ใช่ค่ะ
เหรอ
เอ้ยก่อนมีก่อนนั้นนี่ค่ะ
มีก่อนเอาแล้วทำไมไม่เอาเรื่องที่เจอครั้งแรกมาเล่าก่อน
เอาตรงนี้เป็นอันนี้ก่อนละกันค่ะเขาเรียกไงนะ เป็น
เป็นออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟก่อนค่ะ
อ๋อ ก็อันนี้ก็ชวนขนลุกอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เห็นถึงจะเห็นแวบเดียว ก็ จะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองตาฝาดไหม
เฮ้อไม่ค่ะ กำลังรำเสร็จตื่นเต้นตื่นเต้นว่าทำไมไฟมันดับมีลมพายุเข้าวะแล้วก็งงอยู่ยี่มันเหมือนหนังในละครเลยอะไรเงี้ย
อ๋อมัน มีเหตุเนาะ
มีเหตุค่ะ
มันมีเหตุเหมือนกับว่าจะ เหมือนจะสนับสนุนให้ว่าเดี๋ยวจะต้องเจออะไรแปลกๆหรือเปล่า
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
ไม่รู้นะ
ไม่รู้
ไม่ได้คิดอะไรด้วย
ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่า
อ๋อ
ตอน เราคิดอยู่เรื่องเดียวคือว่ามันไม่มีลมพายุ อยู่หน้าบ้านมันเหมือนเป็นไต้ฝุ่นเล็กๆอะค่ะเขามาหมุนๆในบ้านให้
อืม อืม อืม
คนที่อยู่หน้าบ้านกระจายแล้วมันต้องปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดเปิดปิดเปิดไฟมันอยู่ดีมันก็พลิกก็พลิกพลิกเปิดมาเองค่ะมันปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดอย่างเงี้ยแล้วพ่อก็เดินมาหลังบ้านนะคะ เนี่ย
อืม
มันเราคิดเรื่องนี้อยู่
กับมันก็ถ้าจะคิดในแง่ของการที่ อิทธิฤทธิ์ของคุณแม่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เอาละครับก็ เป็นประสบการณ์ตรงที่เจอนะถึงจะแต่ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวเพราะว่าคุณเป็นคุณแม่
ค่ะ เป็นคุณแม่
เราเองนะครับ
ใช่ค่ะแม่เพื่อน
ครับนี่แหละครับฮะ
เป็นแม่เพื่อนค่ะ
เป็นแม่อ๋อเป็นแม่เพื่อนแต่ก็สนิทกัน
ค่ะ สนิทกัน
เขาคงดีใจนะแม่เห็น เหมือนจะเป็นการฝากเพื่อนไปในตัวนะฝากลูกเขาไปในตัวนะเพราะเขาเห็นเราสนิทกับลูกเขาแล้วก็รักกันสนิทกัน
ค่ะ คงว่างั้นล่ะ
เขาก็เลยดีใจมายิ้มนะถึงจะ เป็นเรื่องสมมติเอาที่ต่างว่าตาฝาดแต่ก็
ค่ะ
มันก็สร้างทำให้เรารู้สึกดี
ค่ะ
เกิดความรู้สึกที่ดีๆนะครับนี่แหละครับท่านผู้ชม เชื่อหรือไม่เชื่อนั้นก็ สุดแล้วแต่จะพิจารณานะครับแต่ สิ่งที่ลี้ลับเนี่ยนะครับเขาสามารถ ทำให้เราเนี่ยเห็น ปรากฏการณ์อะไรต่างๆนะครับที่เราคาดไม่ถึงได้ยิ่งกว่านี้อีกหลายเท่านะครับอันนี้ผม ไม่ใช่ว่า จะบอกว่าเอียงไปข้างหนึ่งผมก็ยอมนะครับเพราะว่า ผม ศึกษาเรื่องพวกนี้มาแล้วก็เจอมาด้วยตัวเองก็หลายเคสนะครับก็ มั่นใจเลยเหมือนกันครับว่าเรื่องที่เล่านี่นะครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากอำนาจของ วิญญาณ นะครับสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็นนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับก่อนจะนอนนะครับอย่าลืม สวดมนต์แผ่เมตตาทำจิตใจให้ผ่องใสนะครับ หลับก็จะได้เป็นกุศลนะครับก่อนจะหลับ จิตเป็นกุศลก็หลับไปแล้วถ้าเกิดจะฝันก็ฝันดีเพราะจิตเราเป็นกุศลก่อนนอนนะครับลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ
ไม่ใช่ว่าคนทุกคนจะเห็นผีกันง่ายๆ จะต้องมีการจูนสัญญาณตรงกันกับวิญญาณเหล่านั้นให้ได้ก่อนถึงจะได้เจอพวกเขา ซึ่งอยู่คนละมิติกับเรา เพราะว่าระบบของตัวเองชัดเจนเกินไป รับของเขาได้ง่าย ก็เลยโดนผีหลอกจนกลัวไปตามๆกัน ที่จริงแล้ว ที่ผีมาให้เราเห็นก็ไม่ใช่ง่ายด้วย เพราะว่าเขาลำบากด้วยกำลังบุญของเขาที่มีจึงไม่อาจสื่อสารกับคนได้ง่ายนัก โดยส่วนมากเขามักจะมาหา เพราะเขาจะลำบาก เพราะเขาลำบาก เขาเดือดร้อน เขาถึงมาหา เขาต้องการความช่วยเหลือจากเราซะมากกว่า ดังนั้นหากคุณเจอ ก็คือคุณโชคดี ที่มีโอกาสได้ทำบุญกุศลกับเขาเหล่านั้น ให้เขาได้สบายขึ้น ให้เขาได้พ้นจากความทุกข์ทรมาน หรือบรรเทาเบาบางลง สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น